และในวันนี้เนี่ยผมกลับมาอยู่ในเกม Plants versus. Zombies Mod Fusion ท่านผู้ชม ซึ่งแน่นอนว่าผมเนี่ยยังมีอีกหนึ่งตัวนะ ที่ยังไม่ได้รวมเลยนะฮะ ซึ่งเจ้าตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวนี้ท่านผู้ชม นี่คือเจ้า Triple Buck Shroom Magnet นะฮะ ซึ่งเป็นตัวที่ต้องบอกเลยว่าน้องเนี่ยมี สาม ตัวในตัวเดียว แล้วก็เหมือนว่าจะมีแม่เหล็กด้วยนะ คือยังไม่ได้ลองใช้เลยท่านผู้ชม แล้วก็ร่างน้องเนี่ยเป็นเหล็กด้วยนั่นเอง และเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะไปรวมเจ้าตัวนี้กันนั่นเองท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเราเนี่ยมาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะมาฮะ และในตอนนี้เนี่ยผมเข้ามาอยู่ในด่านแล้วท่านผู้ชมสำหรับตัวที่เราเนี่ยจะต้องเอาไปนะ ก่อนอื่นเลยขอทานตะวันก่อนเอาโล่มา แล้วก็เอาในส่วนของเจ้าเห็ด เห็ดอันนี้เนี่ยสำคัญมากท่านผู้ชม เพราะว่ามันต้องใช้ไง เอาเจ้าตัวนี้ไปด้วย Pea Shooter แล้วก็เอาในส่วนของอะไรไปอีก แม่เหล็ก แม่เหล็ก แม่เหล็กนี่สำคัญจริงๆ เพราะว่ามันต้องใช้เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของแม่เหล็กไปเพิ่มสักสองอันแล้วกันนะ คือเราก็เอาอะไรอีกดี เอาในส่วนของโล่ใหญ่ โล่ใหญ่ เอาตัวก๊อปปี้มาด้วย แล้วก็เอา อืม อันนี้เอาไปผสมทำเป็นโล่นั่นเองท่านผู้ชม เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะ โอเค เอาเป็นว่าเราเนี่ยเริ่มกันเลยดีกว่า คือต้องบอกเลยนะฮะว่าด่านนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะยาก ยาก <laughs> ยากในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าตัวมอนเนี่ยมันค่อนข้างโหดท่านผู้ชมอะ อันนี้มาลงก่อนสามตัว เอา เอ้ย แม่เหล็กเนี่ยมันต้องใช้ไง ลงแม่เหล็กก่อนเลย แล้วก็ซอมบี้มาแล้ว เอาอันนี้มา อืม คือแม่เหล็ก เออ โอเค เอาอันนี้มาใส่ อันนี้มาใส่ให้เป็นตัวสีเขียวฮะ ซึ่งมันจะต้องใช้ตัวสีเขียวไง เอาอันนี้มาลงด้วยทันตะวัน คือยังไงก็ต้องใช้ทันตะวันนะฮะ และในตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าแม่เหล็กเนี่ยจะผลิตกระป๋องออกมาแล้วท่านผู้ชม ให้เราเนี่ยเอากระป๋องมาใส่เจ้าตัวนี้ นี่ ทีนี้เนี่ยเขาก็จะกลายเป็นเจ้า อ่า คือต้องบอกไงดี เห็ดเหล็ก เห็ดเหล็ก <laughs> และทีนี้เนี่ยให้เอาแม่เหล็กมาใส่ฮะ เรียบร้อย เขาก็จะกลายเป็นเจ้า อ่า Pea Shooter อะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว คือต้องบอกเลยว่ามันยิงเป็น sniper ใช่ไหม เอ้ย มี sniper ล็อกตัวเห็นปะ เนี่ย โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะ sniper ล็อกตัวท่านผู้ชม เอานี้มาใส่ก่อน คือต้องด่วนเลย คือผมต้องรีบฮะ ต้องรีบ <laughs> ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะไม่รอดได้ท่านผู้ชม เอาโล่ใหญ่มาใส่อันนี้ อืม เรียบร้อย คืออย่าบอกนะว่ามันโหดอยู่นะเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย อืม เอาอันนี้มาลงก่อน คือเอาอันนี้มาใส่ด้วย คือต้องรีบ อืม อันนี้สามตัว sniper ช่วยจัดการด้วย อันนี้มาเอา เอา เดี๋ยวทำไงดี ทำไงดี คือพลิก พลิก พลิก อืม เรียบร้อย ได้ไหม คือไม่ได้เอาระเบิดมา แต่ยังพอได้อยู่นั่นเองท่านผู้ชม เอานี้มาลงด้วย ตรงนี้ โอเค อันนี้มาลงตรงนี้ คือโล่ใหญ่ต้องลงตรงนี้ แล้วก็เอาเจ้านี้มา คือทำไงดี <laughs> คือตัว ตัวนี้อะ ตัวนี้มันน่าจะโหดมากนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องรีบฮะ โอเค เอาอันนี้มาใส่สามตัว เรียบร้อย เอาอันนี้มาใส่สีเขียว คือตอนนี้เนี่ยรอผลิตอย่างเดียวเลยนะ แม่เหล็กเนี่ย คือเมื่อไหร่อะ อันนี้มาใส่เรียบร้อยฮะ คือไหวไหม โอ้โห แม่เหล็ก ผลิตช้ามาก ก่อนอื่นก๊อปปี้มาก่อนแล้วกันนะ คือต้องการตัวเพิ่มอีกหนึ่งตัว ออกมาโอเค ก๊อปปี้มาแล้ว เอามาไว้ตรงนี้ คือไหวไหมอะ แข็งก่อน แข็งก่อน และในตอนนี้เนี่ยเข้าสู่เว็บที่หนึ่งแล้วฮะ ซึ่งแน่นอนว่าเราเนี่ยจะต้องรอดชีวิตไปให้ได้ ตัวนี้มาใส่ อ่า เอาแม่เหล็กมาใส่เรียบร้อย คือเริ่มแล้วนะ เริ่มโหดแล้วตอนนี้ อ่ะ เอานี้มาใส่ตรงนี้ด้วย อืม เอามาลงไว้อย่างงี้ คือมันจะได้ดูดเร็วขึ้นนั่นเองท่านผู้ชม แล้วก็เอาอะไรมาใส่อีกดีอะ ตอนนี้คือผมขาดแค่กระป๋องกระแป๋งอะ ตอนนี้มาใส่อันนี้ก่อน โอเค แล้วก็ copy copy โอ้โห ข้างล่าง <laughs> ไม่ได้ดูเลย ไม่ได้สังเกตอะดิ เอาโล่มาใส่ก่อนนะ แล้วก็ เอ้ย เจ้ายักษ์ เจ้ายักษ์ เอ้ย กระป๋องกระแป๋งมา อืม อันนี้มาลงตรงนี้ อืม เรียบร้อย คือแล้วก็แม่เหล็กมาใส่ตรงนี้ คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าพอมีแถวหนึ่งแล้วมันโหดนะ มันโหดในระดับหนึ่งเลยฮะ คือมันยิงแบบ อื้อหือ มันยิงแรงอะท่านผู้ชม ตอนนี้มาใส่เรียบร้อย คือจะมีแถวหนึ่งแล้ว แล้วก็โล่ใหญ่ โล่ใหญ่ยังไม่มา เอานี้มา copy ตัวหนึ่ง อืม อันนี้มาลงนี้ด้วย copy ไปแล้วก็มาวางลงตรงนี้ เรียบร้อยฮะ ซึ่งเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว <laughs> คือกระป๋องยังไม่มา แม่เหล็กมันเสกกระป๋องช้ามากท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเนี่ยเร่ง speed สักหน่อย อืม เอาขึ้นมาสักนิดหนึ่ง โอเค คือตัว โอ๊ย พอเร่ง speed แค่ แค่นิดเดียวเองนะ แต่มันเร็วมาก อืม กระป๋องมาแล้ว เรียบร้อยฮะ โอ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง คืออันนี้ อัน อันนี้ อันนี้ไม่ต้องลงก็ได้นะจริงๆแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ย copy เอานั่นเองท่านผู้ชม คือเรามีตัว copy อยู่ไง อืม copy มา แล้วก็เอาอะไร copy อีกดี คือยัง copy ไม่ได้อะตอนนี้ แต่ว่า <laughs> ดูดิ ดูมันยิงดิ คือมันโหดมากเลยนะ มันมี sniper ในตัวด้วยอะ คือตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยมีแถวหนึ่งแล้วนั่นเองท่านผู้ชม คือเอาโล่ใหญ่มาใส่ด้วย อ่ะ เรียบร้อย คืออ่ะไปโล่น้ำแข็งบ้าง แข็งไปสักหน่อย แต่คือ damage ของน้องเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ได้แรงมากหรือเปล่า เพราะว่าเห็นไหมมันไม่ได้เคลียร์แบบทีเดียวท่านผู้ชม มันยังมีแบบตัวยักษ์ใหญ่อะไรเงี้ยหลุดบ้างนั่นเองนะฮะ ซึ่งต้องมารอดูว่าเราเนี่ยจะเคลียร์ wave สุดท้ายไหวหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ก่อนอื่นเนี่ย อืม ก่อนอื่นเนี่ยต้องมา มาอีก มาเพิ่มในแถวด้านหน้า คือนายเนี่ยจะต้องยิงให้โหดกว่านี้ และในตอนนี้เนี่ยกำลังจะเข้าสู่ wave ที่สี่แล้วฮะ คือเร็วมาก <laughs> เร็วมาก ก่อนอื่นอ่ะ copy มา อืม เข้าสู่ wave ที่สี่ท่านผู้ชม ตอนนี้ wave นี้เนี่ยน่าจะสบายๆนะ เพราะว่าเราเนี่ยมีแบบว่า โอ้โห สองแถวอะ ดูดิ แต่ตัวใหญ่เนี่ยเอาลงยากอยู่เหมือนกันนะ อุ๊ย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  ไหวปะ ไหวไหม คือไหวไหมไม่แน่ใจ แต่คิดว่าน่าจะไหว อืม ก่อนอื่นเอาไฟลงมาด้วย แล้วก็ copy copy มาสักตัวหนึ่ง เรียบร้อย มา ผมรู้สึกว่าพอเราเนี่ย copy มายิ่งเยอะมันยิ่งโหดฮะ คือแบบว่ามันมี sniper ด้วยไง แล้วมีแบบว่าจะเก้าตัว <laughs> ไม่ใช่เก้าตัวเนี่ย โอ้โห เป็นสิบตัวแล้วอะตอนเนี้ย ดูดิ อันนี้ wave สุดท้ายนะ คือแต่ว่าตัวใหญ่เนี่ยระดับ อื้อหือ เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เนี่ยเราผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม คือต้องบอกเลยว่าไวมาก เร็วมาก คือโหดมาก และเหมือนว่าจะมีด่านของเจ้าตัวนี้มาด้วยท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเราเนี่ยมาลองใช้ดูซิ อืม เอาทานตะวันมา เอาโล่มาแล้วก็อะไรอีก คือเอาอะไรไปช่วยดี อ่ะ อันนี้มา เพิ่มสักหน่อยอะ แล้วก็ อืม เรียบร้อย ประมาณนี้น่าจะเพียงพอนะคิดว่า เฮ้ย ผมไม่ได้ลืมอะไรใช่ไหมเมื่อกี้นี้ คิดว่าไม่น่าจะลืมอะไร เอาทานตะวันลงมาก่อน อืม เพราะว่าทานตะวันเนี่ยน่าจะได้ใช้ท่านผู้ชม คือในตอนนี้เนี่ยผมต้องการซอมบี้ตัวนี้ไปก่อน คือ สามร้อย เนี่ยได้ สาม ตัวเลยอะ ใช่ไหม เออ เราเนี่ยเก็บตังค์อีกสักนิดนึงท่านผู้ชม คือได้ เอ้ย นี่ไงมาแล้ว สาม ตัวเรียบร้อย คือออกมาไวมาก คือ <chuckles> มีแค่สองเวฟเองนะด่านนี้ คือเป็นด่านของน้องโดยเฉพาะเลยท่านผู้ชม อืม แล้วก็อันนี้มาลงด้วยตรงนี้ คือ สามร้อย เพื่อที่จะเอาตัวนี้มา คือมีตัวซอมบี้ตัวนี้มาด้วย เอ้ย อย่าบอกนะว่าอันนี้เป็นซอมบี้ เฮ้ย มันยิงตัวบนด้วยตัวบินน่ะ คือแบบเอาเรื่อง โอเค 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 เอานี้มา ลงไว้แม่เหล็ก แม่เหล็กเนี่ยอาจจะช่วยเราได้ในระดับหนึ่งนั่นเองท่านผู้ชม คิดว่านะ เฮ้ย ไม่ไหวไม่ได้การ ต้องใช้พริกช่วย อืม อันนี้มา แล้วก็อันนี้มาลงตรงนี้ คือแข็งก่อน แข็งก่อน เรียบร้อย คือต้องบอกเลยนะว่ามันมีแค่สองเวฟเองท่านผู้ชม คือผมต้องรีบแบบไปเร็วๆ อืม อันนี้ด้วย เอ้ย เผลอไปผสมผิดซะงั้น แล้วก็เอาเจ้าตัวนี้มา เรียบร้อยฮะ ตอนนี้เนี่ย เรามีแล้ว เยอะพอสมควรนั่นเองท่านผู้ชม อืม แถวหนึ่งแล้วฮะ คิดว่าน่าจะได้แบบสบายๆ อุ๊ย มีอันนี้ออกมาด้วย แต่เรายังไม่ได้ใช้อะดิ อ่า แถวหนึ่งนี่ชิลแล้ว คือน่าจะผ่านแล้ว <laughs> คิดว่าน่าจะผ่านแล้วนะ ใช่ไหม ผ่านไหมนี่ โอเค เอ้ย มีตัวถือโล่น้ำแข็งมาด้วย แต่ก่อนอื่นเนี่ยเอามาเพิ่มอีกสักแถว อืม คือมันแบบรัวๆเลยท่านผู้ชม และในตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะเข้าสู่เวฟที่สองแล้วนั่นเองท่านผู้ชม ซึ่งเป็นเวฟสุดท้ายแล้ว คือเราเนี่ยจะต้องชนะไปให้ได้ แต่ผมคิดว่าน่าจะผ่านนะ อุ๊ย ผุดออกมาจากดินด้วย โอ้โห ได้อยู่ ได้อยู่ ผ่าน ผ่าน โล่น้ำแข็งไปเลย น่าจะผ่านนะแบบสบายๆ เอ้ย แต่มันใบ้ด้วยเหรอ มีใบ้ด้วย อืม ข้างล่างนี้เหมือนว่าเรียบร้อย ผ่านแล้วฮะ ไวมาก คือต้องบอกเลยว่าน้องเนี่ยก็โหดอยู่นะ เอาจริงๆมี sniper ในตัวด้วยนั่นเองท่านผู้ชม โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ